ลานางเอ้ยจังมาลาสาวนางคันผู้โจบผู้จังน้องผู้กามจังเจ้าคันในเจ้าตับลายคันในเจ้าตับลายคันเจ้าเป็นเมียนาย เมียนายผู้นางน้องคือสิคองเป็นเมียนายประคองตะทายเมียอายของผู้แนวพ่อปันแจวเห็นส่งไปกลางแกงกินนี่ละว่าย่อยามสาวคนงามผู้โกไปชมแล้วเปิดว่าเป็นกระเจ้าผู้ดากเอเกนเจ้าผู้ดากเอเกนดากก็สีเงี้ยนเงี้ยนเป็นตาลีหมอนแทงเทนอพี่นางเกยอันบ่แพ้และพาคือสีล้วนแต่กแต่ไม่ให้จังวันโดนั่นไหลประจังวันโดนั่นไหลผู้ไหลลงซี่ลงมุ่นไปก่อให้น้ำผู้เจ้าและทั้งให้บุปาก็กังผู้กินที่กาเลยหีขั้นที่เบ้าจังซี่ยาขนายสั่งไล่เห็นว่าเป็นเจ้านายยาสลืมคนเกณฑ์สันเนพระเจ้าหาลมสันเนละพระเจ้าหาลมพระเจ้าลองล่มพระเจ้าคนไม่บาดหาใดสะเราอยู่ซ่อนพระป่าหัดใดเจ้าในเมืองซ่อนเดนาคนงามนองนาตันนาคนงามนองนามทั้งตาผู้พักคิงนิ่งทั้งตาผู้พักคิงนิ่งเสายังชิงอย่าไปตำต่อลมต่อลมซ้ำบางลำถึงโคมนี่บอกให้ห้องนี่กาปห้องห้องทะแม่เบิ่งห้องทะแม่บอกให้ห้องในไปยังบ่ห้องจ้อยเขาท่องแล้วก็ห้องบ่ได้มาเก็บในในไผมาเจ็บในในหัวใจบักอายหัวใจบักอาย
หยุดพูดกันทีเถิดนะหยุดพูดกันทีเถิดนะผู้ชายมันยาเห็นมาตั้งแสนหยุดพูดกันทีเถิดนะผู้ชายมันยาเห็นมาตั้งแสนล้อหลอกจากหน้าเป็นแฟนล้อหลอกจากหน้าเป็นแฟนหัวใจคนแค้นอยู่ลำไปหัวใจคนแค้นอยู่ลำไปโอ้ยเชื่อไม่ไหวหัวใจชายเชื่อไม่ไหวใจชายโอ้ยพี่สมางโอ้ยพี่สมางจังคำใช่นี่บ่เป็นตาสิพึ่งเสือสาดแต่แนวบักเดือละมันบ่บานบ่บานบ่บานสนออยู่ตนเพื่อนน้องบ่สะคนกกสนน่ะมีหลายการกกตาลมีหลายงาสัจจาพระนางว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วสิมายมางแม่นบ่เป็นนั่นดอกละนาคนงามนาละนาคนงามนั่นนาละนาคนงามนั่นนาคันทั้งตาทั้งตาส้นแล่ส้นลมทั้งตาส้นแล่ส้นลมผู้สาวหลงลมสิตายมอยผู้สาวหลงลมสิตายมอยสิตายมอย
โอเดพระนางเอ๋ยโอเดพระนางเอ๋ยขั้นผู้จบจังเจ้าขันผู้งามจังน้องผู้สั่งบ่ไปกะกำประทังบังคำผู้เรียงคำไปคำตั้งบ้านเจ้าที่ยุงต้องได้พี่นางเอ๋ยขั้นได้ผู้จังน้องผู้สาแล้วผู้บ่ว่ายามก็จังบ่แก้มปลาเจ้าผัวป่าเจ้ามาบ่นาเราคอกลมเอ๋ย
โอ้ยพี่หมอลำ โอ้ยพี่สมาง จังว่าสาวจะเพลินน้อง เพลินน้อง ไปเพลินน้อง มันบ่เคยลำเตยโนนตาลนอกจากเทื่อ ไปเด้อพี่ชายเอ๋ย พี่ชายนา พี่ชายเอ๋ย จินศรัทธา บ่ได้มาลำเตยให้เพิ่นฟัง เพิ่นมาแล้วหมกตั้งแต่บ้าน ยกไก่สาวเพิ่นมา เหลือใจตั้งแต่บ้าน นี่น้องอยู่ห่างนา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  นวลนวลกะตาเอ๋ย นางพ่อจะปาดกันนุ่นบ้าน เข้าใส่ขันจังว่าแก้ม เป็นแหวนแหวนเต็มมือนา มือนา ไว้มือเอ๋ย คันแจม ไว้แจม จังว่าแจม เป็นแหวนนี่คันแหวน ไว้แหวนนั่นบ่ทันได้ซื้อ สั่งมาเต็มมือก่อน มือก่อนจะมือก่อนก็เด้อผู้แก้ม อ่อนๆก็เด้อผู้แก้ม อ่อนๆอยากสอนบ่อนไปนำ ที่ผมเจ้าเพอยู่กลางเอ้ย ผมเจ้าเพอยู่กลางเอ้ย
โอ้ละพี่ชายเอ้ย โอ้ยละพี่ชายเอ้ย เฮาพากันเตยหัวโนนตาลให้มันม่วน มาเด้อพี่ชายเอ้ย ชายเอ้ย ขึ้นมาผู้พุ่ม มะเขือขันมาพบเครือ มะแข้งขันมาพบน้อย น้องแดงขันสาแล้วบ่อยากมือก็จังว่าแจม อำทำขันแจม อำทำเจ้าดำพองามเอ้ย ขันแจม ไปเลยขันไปเลยบ่มาลำก็จังว่าแจม เป็นแหวนขันแหวนบ่ทันได้ซื้อก็สั่งมาเต็มขันมือก่อน ขันแจม อ่อนๆอยากสอนเสื้อนั้นชายดี ผมเจ้าเพกลางเอ้ย ผมเจ้าเพกลางเอ้ย